คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Arch CMU เราพร้อมก้าวสู่การเป็นองค์กรชั้นนำแห่งการศึกษาสถาปัตยกรรม ที่เน้นภูมิปัญญาล้านนา กับนวัตกรรมสร้างสรรค์ที่ก้าวหน้าในพลวัตความเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็ว ภายใต้คำว่า “CHANGE”
Creative ความคิดสร้างสรรค์ High Technology การใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ Active Adaptation ปรับเปลี่ยนและยืดหยุ่น New Knowledge การแสวงหาความรู้ที่ทันสมัย กว้างไกล ไร้พรมแดน Governance โปร่งใส ตรวจสอบได้ Excellence ความเป็นเลิศในทุกมิติ
เรามุ่งพัฒนาการเรียนการสอนสถาปัตยกรรม บนฐานความรู้ท้องถิ่น สู่ความเป็นเลิศในระดับสากล รวมไปถึงการสร้างหลักสูตร Non Degree Lifelong Learning ที่จะบ่มเพาะองค์ความรู้ Reskill Upskill สร้างอาชีพให้กับทุกท่าน อีกทั้งการพัฒนาสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ เทคโนโลยี การสื่อสารที่ทันสมัย ฉับไว รวดเร็ว เข้าถึงทุกระดับ
หลักสูตรทั้ง 7 หลักสูตรของเราเน้นภูมิปัญญาล้านนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม รวมถึงยกระดับสู่รูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่ที่ทันสมัย สู่ยุค New Normal และพัฒนาสู่ระดับนานาชาติ ซึ่งแบ่งเป็นหลักสูตรดังนี้
หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการออกแบบเชิงบูรณาการสถาปัตยกรรมแนวใหม่ หลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสถาปัตยกรรม หลักสูตรร่วมสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต ระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ Kyoto Institute of Technology หลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรนานาชาติ
เรามุ่งมั่นที่จะผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม และนำความรู้ล้านนาสร้างสรรค์ไปสู่ระดับสากลตามกรอบ SDG อย่างยั่งยืน
เรามุ่งพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษา ศิษย์เก่า และสมาคมวิชาชีพสัมพันธ์ในการเปิดมิติการเรียนรู้ สู่การขับเคลื่อน ด้านงานออกแบบสถาปัตยกรรม และความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ อีกทั้งการสร้างสภาพแวดล้อมอย่างสร้างสรรค์
พวกเรามุ่งสร้างเสริมกิจกรรมนักศึกษาอย่างสร้างสรรค์ สู่ความเป็นหนึ่งเดียวอย่างเข้มแข็ง และเท่าเทียมกัน
ศูนย์นวัตกรรมล้านนาสร้างสรรค์ หรือมีชื่อย่อในภาษาอังกฤษว่าศูนย์คลิก พวกเราอยากลองพลิกมุมมองเรื่องภูมิปัญญาพื้นถิ่น แล้วหาทางต่อยอดสู่การจดสิทธิบัตรเพื่อให้เกิดเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์ที่ยั่งยืนต่อไป และพวกเราอยากสร้างกระบวนการออกแบบเชิงทดลอง ภายใต้พื้นที่ Artisan Maker Space ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นครับ
การสร้างสรรค์สื่อเชิงนวัตกรรม New Media Technology เทคโนโลยีสารสนเทศ 21st Century เพื่อออกแบบสถาปัตยกรรมเชิงบูรณาการและทันสมัย เรามีหลักสูตรออนไลน์ Online Course MOOC MOOC Inter Lifelong Learning Summer School เพื่อเชื่อมต่อกับผู้คนทั่วโลก
ศูนย์ออกแบบและให้คำปรึกษางานสถาปัตยกรรม ที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมร่วมสมัย อีกทั้งยังมีอีกหนึ่งศูนย์คือศูนย์สถาปัตยกรรมล้านนา ที่เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิต ที่มุ่งเน้นถ่ายทอดภูมิปัญญาแห่งล้านนาทางด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม และภูมิปัญญาเชิงช่างหรือสล่าล้านนาให้ปรากฏ
เราจะมุ่งพัฒนาองค์กร สู่องค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างโปร่งใส 360 องศา และพัฒนาคุณภาพ สู่ความเป็นเลิศรอบด้าน
และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการข้อมูลเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และการสร้างสุขภาวะในองค์กร Because we care.
Change for Excellence เปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา RCMU.